สวัสดีครับพี่อุ้มแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ พี่อุ้มนะคะ ทำงานเป็นเจ้าของโรงแรมค่ะ ปัจจุบันอายุ สามสิบเก้า ปีค่ะ
พี่อุ้มมีปัญหาอะไรครับที่ต้องเข้ามาทำการดูแลครับผม
จริงๆปัญหาของพี่อุ้มอ่ะมันเป็นลากยาวมาตั้งแต่อายุเราเกินสัก สามสิบ แล้วแหละ สามสิบห้า เราก็เริ่มเห็นผิวเราที่เริ่มหย่อนคล้อยแห้ง มีเส้นริ้วรอยเล็กๆ และที่สำคัญคือมันไม่อุ้มน้ำ เราดูแล้วเรารู้สึกไม่สดชื่นทุกครั้งที่เราตื่น มันไม่ตึงแล้วก็แต่งหน้าไม่ติด เราก็เลยเลือกที่จะหาผลิตภัณฑ์ต่างๆ แต่ตอนนี้คือมันทาอย่างเดียวมันเอาไม่อยู่ละ เราก็เลยมองถึงการเข้ามาที่คลินิกเพื่อเป็นทางเลือกให้กับเราค่ะ
แล้วพี่อุ้มเลือกอะไรครับ
พี่อุ้มเลือกทำ Skin Radiant จริงๆต้องบอกก่อนว่าก่อนทำ Skin Radiant นะพี่อุ้มลองมาหลายตัวมากเพื่อแก้ปัญหาที่เรามีอยู่ เพราะว่าเราอยากได้ความฉ่ำวาว เราอยากได้ความแบบเต่งน้ำแต่งหน้าติด สุดท้ายเราลองมาหลายตัวมาก มันเห็นผลบ้างไม่เห็นผลบ้าง ซึ่งถ้าเห็นผลก็เห็นผลในระยะสั้น แล้วต้องคอยไปเติมต้องคอยไปทำอะค่ะ จนสุดท้ายพี่อุ้มเห็นที่นี่มีบริการทำ Skin Radiant ก็เลยเฮ้ยลองเข้าไปอ่านสรรพคุณดูว่ามันช่วยอะไร พี่อุ้มเลยตัดสินใจเข้ามาเพื่อรับบริการในส่วนนี้เพื่อแก้ปัญหาของเรา
ทำเสร็จปุ๊บประสบการณ์ตอนทำหลังทำเป็นยังไงบ้างครับผม
ก่อนทำพี่อุ้มเข้ามาด้วยปัญหาหน้าเราที่พี่อุ้มบอกไปแหละว่ามันมีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้น้องๆก็อธิบายตัวผลิตภัณฑ์ว่ามันจะเข้าไปช่วยแก้ปัญหาอะไรให้เรา พี่อุ้มฉีดไปจำได้ว่าช่วงบ่าย แล้วเราก็รอดูผล เชื่อไหมว่าข้ามคืน overnight เช้ามาพี่แบบส่องกระจกเฮ้ยมันเปลี่ยนขนาดนี้เลยเหรอคือมันไปอุ้มน้ำหน้ามันเต่งมากอะคือมันเห็นชัดเลยมากกว่าผลิตภัณฑ์ตัวอื่น พี่รีบโทรกลับเข้ามาที่คลินิกเลยว่าพี่ขอซื้อคอร์สเลย เพราะว่ามันเข้ามาแก้ปัญหาพี่อุ้มได้อย่างตรงจุดค่ะ
และประสบการณ์การมารับบริการที่คลินิกนะครับตั้งแต่ที่จอดรถพนักงานไปถึงมือหมอหัตถการต่างๆเป็นยังไงบ้างครับ
พี่อุ้มประทับใจนะ เอาจริงๆบรรยากาศมีส่วนสำคัญในการเลือก พี่อุ้มว่าหนึ่งประสบการณ์ของทีมแพทย์ด้วย การที่เราเอาหน้าเราซึ่งมีปัญหาเข้ามา เราอยากได้รับความมั่นใจเนาะ เวลาเราเข้ามาคลินิกเสริมความงาม เราอยากได้ความมั่นใจกลับไป เราไม่ได้อยากได้ความผิดพลาดกลับไป เพราะฉะนั้นการเลือกของพี่อุ้มก็คือหนึ่งทีมแพทย์ต้องมีประสบการณ์ สองต้องรู้โครงสร้างของผู้รับบริการ คุณหมอที่นี่มีประสบการณ์ ความน่าเชื่อถือ ความเป็น professional เพราะหน้าเราเนาะเขาเรียกว่าเส้นเลือด เส้นประสาททั้งหลายมันอยู่ข้างใต้ซึ่งมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้ เพราะฉะนั้นมันคือความเสี่ยง การเลือกที่นี่พี่อุ้มมั่นใจในทีมแพทย์ เราจะได้รับความปลอดภัยและได้รับการแก้ปัญหาที่ตรงจุด สิ่งสำคัญที่สุดก็คือผลิตภัณฑ์ที่คุณหมอเลือกใช้ มันจะต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการยอมรับและได้มาตรฐาน สำคัญกว่านั้นพี่อุ้มมองว่ามันต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่ high-end มีคุณภาพที่สูง เพราะเราไม่อยากจ่ายเงินยิบย่อยแล้วอะคืออยากได้ที่แก้ปัญหาตรงจุดแล้วทีเดียวจบ มันอาจจะไม่จบมันอาจจะต้องต่อเป็นคอร์สแหละ แต่มันก็ยังดีกว่าเราไปจ่ายแบบเลี่ยราดกับอะไรก็ไม่รู้แล้วมันไม่ได้ผลนะคืออันเนี้ยมันตุ้มแล้วมันเออมันแก้ได้อะสามอันเนี้ยพี่อุ้มต้องขอบคุณน้องๆทุกคนที่นี่นะคะ บรรยากาศตั้งแต่วันที่เข้ามามันอบอุ่นมากหนึ่งสถานที่สะอาดสองพนักงานดูแลพี่อุ้มดีมาก เหมือนคนในครอบครัว คือไม่ได้แบบบีฟเราขายของให้เรา แต่ ให้คำปรึกษาได้ตรงจุดในส่วนที่เราอยากแก้ปัญหาบนใบหน้าของเราจริงๆ น้องก็เลยเลือกผลิตภัณฑ์อ่ะพี่อุ้มมีปัญหาตัวนี้ก็ต้องใช้ตัวนี้เข้ามาแก้ ที่เหลือเราอยากทำอะไรเพิ่มเติมเราค่อยมาปรึกษากัน ก่อนหน้านั้นพี่อุ้มทำ Skin Radiance เนาะ แล้วหลังจากนั้นก็มีตัว Revive ของ Belotero เหมือนกัน ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ออกมา แล้วเป็นนวัตกรรมใหม่ของโลก เราได้ยินคำนี้เราว้าวแล้วเราอยากลอง โทรมาปรึกษาน้องที่คลินิกว่ามันสามารถทำควบคู่กันได้ไหม น้องๆบอกว่าทำควบคู่ได้ แต่ก็จะมีระยะเวลาห่างของเขา พี่อุ้มก็เลยตัดสินใจโอเค จอง ถ้าผลิตภัณฑ์เข้ามาพี่จะทำ ก็หลังทำมันก็ว้าวเหมือนเดิม เพราะว่ามันอยู่ในกลุ่มผลิตภัณฑ์เดียวกันที่พี่ตั้งใจให้เข้ามาแก้ปัญหาของพี่ ก็คืออุ้มน้ำเต่งตึงฉ่ำวาว Revive นี่ก็ตอบโจทย์พี่มากเหมือนกัน พี่ก็เลยเลือกทำควบคู่ไปกับ Skin Radiance เลยค่ะ ที่พี่เลือกที่นี่เรายอมรับว่าเราเลือกเพราะประสบการณ์คุณหมอและทีมแพทย์นะคะ เราต้องยอมรับส่วนหนึ่งว่าในเชียงใหม่มันมีคลินิกเสริมความงามมากมาย ซึ่งราคาอาจจะแตกต่างจากที่นี่ แต่เราซื้อความปลอดภัยและซื้อความเป็น professional นะคะ หน้าเราเราเข้ามาเพื่อแก้ไขปัญหา เราเข้ามาเพื่อเสริมความมั่นใจให้ตัวเอง เราอยากได้ความมั่นใจกลับไป เราไม่ได้อยากได้ความผิดพลาด เพราะฉะนั้นการจ่ายเพื่อซื้อความปลอดภัย ซื้อความสบายใจ และซื้อเพื่อลดความเสี่ยง พี่อุ้มว่ามันคุ้มค่า ยุคนี้เราจะสวย ดี ไอ วาย ไม่ได้นะคะ เราต้องเลือกผลิตภัณฑ์ High-end กลุ่มคุณหมอที่มีประสบการณ์และคุณภาพที่สูง นั่นคือสิ่งที่พี่เลือกที่จะทำที่นี่ค่ะ